Car2Day Update MG ได้ปล่อยทีเซอร์ CUV EV Model Crossover Utility Vehicle ไฟฟ้าล้วนรุ่นใหม่ก่อนเปิดตัวในอินเดียเร็วๆนี้ คาดว่าการออกแบบจะสืบทอดมาจากเบาจุนคราว หรือที่รู้จักกันในนามบูหลิงคราว อี วี ในอินโดนีเซีย โดยการปรับเปลี่ยนของ MG จะจำกัดอยู่แค่โลโก้ใหม่ที่กันชนหน้าและฝาท้ายเท่านั้น แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ CUV EV คันนี้มีสัดส่วนแบบรถมินิแวนห้องโดยสารกว้างขวางมาพร้อมเบาะ ห้า ที่นั่ง และพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ระบบ Infotainment และจอทัชสกรีนขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Panoramic Sunroof และระบบ เอ ดี เอ เอ เต็มรูปแบบ สเปคในจีนมาพร้อมตัวเลือกแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเจ็ดจุดเก้า หรือ ห้าสิบจุดหก กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางสูงสุด สามร้อยหกสิบ หรือ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทั้งสองรุ่นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ราคาในอินเดียอาจเริ่มต้นต่ำกว่า แปดจุดห้าแปด แสนบาท